มาดูแหมเรื่องหนึ่งนะเจ้าที่ประเทศไทยของเฮานะเจ้าเดี๋ยวนี้เนี่ยติดอันดับแปดเปิ้นบอกว่าติดอันดับแปดค่าครองชีพที่ถูกที่สุดในโลกสำหรับชาวต่างชาตินะเจ้าซึ่งชาวต่างชาติเปิ้นบอกว่า อันนี้อย่างถึงถูกที่สุดในโลกเนาะที่เฮาติด ติดอันดับก็เพราะว่าง่ายต่อการใช้ชีวิตแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของบ้านเช่าเนี่ยมันถูกราคาก็จับต้องได้ซึ่งทางด้านของบริษัทด้านการย้ายถิ่นฐานระดับโลกก็ได้เผยแพร่รายงานดัชนีการเงินส่วนบุคคล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเจ้าเปิ้นมีการจัดอันดับ สิบ ประเทศค่าครองชีพที่ถูกที่สุดในโลกสำหรับชาวต่างชาติจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ประเทศทั่วโลกเลยนะภายใต้ปัจจัยหลักสามด้านได้แก่ค่าครองชีพโดยรวมความพึงพอใจต่อสถานการณ์ทางการเงินนะเจ้ารวมไปถึงรายได้หลังหักภาษีซึ่งประเทศไทยของเฮาเนี่ยก็ติดอันดับแปดตีง่ายต่อการใช้ชีวิตโดดเด่นในเรื่องของการหาบ้านเช่าในไทยเนี่ยเปิ้นบอกว่าเป็นเรื่องง่ายราคาถูกแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่มันจับต้องได้เนาะส่วนประเทศอาเซียนของเฮานะเจ้าก็มีการติดอันดับด้วยเช่นเดียวกันอ่ามีสิบอันดับนี้มีประเทศอย่างพ่องนะเจ้ามีเวียดนามอันนี้ก็เป็นอาเซียนเนาะอันดับหนึ่งเลยนะเจ้าที่ค่าครองชีพถูกที่สุดนะเจ้าโคลัมเบียอินโดนีเซียนี่ก็เป็นประเทศอาเซียนปานามาฟิลิปปินส์อาเซียนเหมือนกันเนาะมีอินเดียเม็กซิโกและประเทศไทยนี่เป็นอันดับแปดนะเจ้าอ่าอันนี้ก็มีหลากหลายประเทศที่ติดอันดับก็
ค่าครองชีพที่ถูกที่สุด
อืม ถูกที่สุด
ครับ
เวียดนามนี่ก็คือเหมือนเหมือนอย่างที่เฮาไปแล้วเปิ้นก็ต้องแบบ อะอย่างอะ ที่มันเหมือนเหมือนว่าถูกกว่าบ้านเฮาไปแหมอะ
การใช้จ่ายต่างๆอย่างนี้มันก็ตีภาคของกินอย่างเงี้ยนะครับก็จะจะถูกกว่าเฮาตัวเหมือนกันก็เลยอย่างคือ
เปิ้นอืม แม่นเจ้า ราคาถ้าจะเข้าถึงเจ้า ได้อันดับหนึ่ง
ตัง อันนักท่องเที่ยวนะครับไปแอวกันตีเวียดนาม
เจ้า
ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าค่าครองชีพมันถูกครับ